มีอะไรไหม หุย ท่านผู้ชมท่านผู้ชมท่านผู้ชมนี่ครับมีครับมีครับ ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ ทุกท่านนะครับผมนะท่านผู้ชมครับวันนี้ก็หนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับผมมาอยู่ที่ปู่ฤาษีตาไฟเนาะเพราะว่า ผมไม่ได้มาที่เนี่ยหลายงวดต่อหลายงวดแล้ว แต่การกลับมาครั้งนี้นะครับทุกท่านนะ มันเหมือนได้คล้ายแบบว่าบ่งบอกว่า เหมือนนานๆผมมาหาปู่ทีอย่างเงี้ยเหมือนบ่งบอกว่า เหมือนคือจังเลขสีเข่าจังใดอยู่เป็นความมีความรู้สึกแบบนั้นนะครับผมนะวันนี้ท่านผู้ชมก็เดินทางมาคนเดียวนะวันนี้ บักวุฒบักขีดไม่ได้มาตามหาตัวยากมากไม่ได้เจอกันหลายวันแล้วจักมันกลับไปปะไปปะปะไอแปะแต่ละมือแต่ละทีแหละนะครับท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวผมก็จะได้มีโอกาสไปที่ ลงกรุงเทพบ้างหรือจะอาจไปที่จังหวัดเลยบ้างนะครับก็จะไปตามต่อไปถ่ายคลิปที่หงอนพญานาคไปถ่ายคลิปที่หลายๆสถานที่ที่ผมไปตามให้ดูนะครับซึ่งมีคนดูนี่เยอะเลยนะครับผมนะโอเคนะครับทุกท่านนะวันนี้ก็ข้างหลังด้านหลังผมเนี่ยคือปู่ฤาษีตาไฟเดี๋ยวเราไปขอโชคขอลาภกันเลยนะครับของงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคมนี้พ.ศ. 2568 นี้นะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยเดี๋ยววันนี้มาขอกันดูว่างวดนี้ปู่จะให้ตัวไหนวันนี้ก็คือขอเลขธูปกับเลขเซียมซีเดี๋ยวเราเข้าไปดูหลังบ้านปู่นะว่าจะมีหยักใยมาแต่ก่อนนี่มีหยักใยเด้แต่ก่อนนี่เลขตรงเนี้ย ขึ้นชื่อเลยนะที่ปู่ฤาษีตาไฟเนี่ย โด่งดังมาจากไหนตั้งแต่ผมมาถ่ายแรกๆนะเพราะว่าคือตั้งแต่มาถ่ายแรกๆเนี่ยได้แต่ก่อนเนี่ย เลขหยักใยปู่นะกับเลขธูปที่มาขอได้ที่มันเข้า3ตัวตรงๆอ่ะเลขหยักใยก็เคยเข้า3ตัวตรงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเห็นหรือจะมีหรือจะไม่มีก็ว่ากันไปนะครับผมนะไปโอเคครับผมอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยหนุ่มอาร์มคนเดิมแล้วก็ทางแฟนเพจด้วยนะครับหนุ่มอาร์มคนเดิมช่องจริงนะครับผมนะไปครับผม นี่แหละครับทุกท่านนะ คือปู่ฤาษีตาไฟนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูข้างหลังดีกว่า เดี๋ยวเรามาอันดับแรกเลยนะ เรามากราบมาไหว้มาขอโชคขอลาภกันนะครับ ซึ่งที่นี่ผมไม่ได้มานานแล้วนะไม่ได้มานานจริงๆนะครับ แต่ว่าดูข้างๆเนี่ยเป็นรูปเป็นแปลนนะ เป็นรูปเป็นแปลนนะครับ เดี๋ยววันนี้ท่านผู้ชมก็จะขอปู่กันงวดนี้ดู นี่จะได้ทำความสะอาดได้ข่อยเก็บจานเก็บหยังขึ้นให้เพิ่นนะครับ กับปู่ฤาษีตาไฟพวงมาลัยก็ยุงสิจะเบิ้งเอาเด้อพวงมาลัยอันนี้พวงมาลัยเป็นแบบนี้เด้เห็นนะครับ ก็ประมาณนี้ใครดูยังไงแบบไหนก็ว่ากันไปนะครับ นี่ครับผมท่านผู้ชม ปู่ฤาษีตาไฟนะครับ มาขอโชคขอลาภบอกเก้าพะโลดเนาะว่าพระพุทธสิหายตัวใดจังใดแบบใดก็ว่ากันไปนะครับ ผมท่านผู้ชมเนาะไปอันดับแรกเลยนะ ผมก็จะเก็บเมียนตรงนี้เนาะเก็บเมียนเก็บยังไงพอดีๆแล้วก็ที่ได้มากกราบไหว้ขอโชคพอดีๆนะครับ ผมนะไปครับผม โอเคครับ ครับผมสวัสดีครับนะครับ สวัสดีนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ ทุกท่านเลยนะครับ ผมเนาะก็หลังจากที่ผมไม่ได้มาที่ปู่ฤาษีตาไฟนี่นานแล้วนะครับหลายต่อหลายงวดแล้ว เพราะว่าที่นี่เนี่ย เท่าที่ผมเคยมาครั้งแรกนะ เคยมาเปิดประเดิมเลยเนี่ย ครั้งแรก ๆ ที่ผมมาถ่ายทำคลิปเนี่ย คือน่าจะเป็นที่ผมส่องคือเป็นเลขหยักไย่แล้วก็เป็นเลขธูปนะครับ ที่มันเข้า3ตัวตรงๆช่วงนั้นเนาะนี่หลังจากนั้นมาตั้งแต่แล้วก็มาถ่ายทำเรื่อยๆแล้วก็ได้มาทำหลังคากับร่วมกับ FC ทุกคนเลยนะครับ ก็พอมาที่นี่ปุ๊บหลังจากที่ไม่ได้มาหลายต่อหลายงวดที่นี่ ผมว่าผมมาล่าสุดก็คือ ผมน่าจะเป็นการไลฟ์สดนะเท่าที่จำได้นะครับ ก็วันนี้เน็ตไม่มีก็เลยไม่ได้ไลฟ์สดนะครับ วันนี้เนี่ยมาอยู่ที่ปู่ฤาษีตาไฟ แต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยข่อยเอาจานขึ้นเนาะเอาจานขึ้น เอาจานมาเอาตรงนี้ถ้วยตัวนี้ออกไปข่อยเห็นแตะเลขตัวนี้เดี๋ยวจะมาส่องเบิ้งข่อยขายก็ยังเป็นเลขบวกไหมท่านผู้ชมคุยหมดไหมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ วันนี้ซื้อของไม้ปู่เยอะเลยเด้เดี๋ยววันนี้เนี่ยกองตรงเด้อคอยอยากเบิ้งฟ้าเอ็มลอยไหมอีดีมื้อนี้ซื้อเอ็มลอยไม้ปูน้ำนะครับ อยากเบิ้งฟ้าเอ็มลอยโอ้ยมาผมมาผู้เดียวมาขอโชคขอลาภนี่แหละครับ คือแต่ละหม่องแต่ละบอนเนาะศาลแต่ละสถานที่ท่านผู้ชมมันจะไม่เหมือนกันเนาะจะไม่เหมือนกัน เพราะว่าการขอโชคขอลาภแต่ละพื้นที่เนี่ยเราก็มาขอกันเห็นนะครับ มาขอกันเห็นมาขอโชคขอลาภปู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับ นี่ข้าเจ้าพันไปพันมากับเบิ้งแนมข่อยได้ว่าว่าบางทีคนบ้านไหนเนาะพอดี แล้ววันนี้คนบ้านไหนเนาะคือเดี๋ยวมานั่งเว้าโจอยู่ผู้เดียวเดี๋ยวปกติว่าข่อยเว้าผู้เดียวเนาะ วันนี้จุดเลขธูปเขย่าเซียมซี นะครับ อ่ะ เว้ย ตัวนี้นะครับ ก็มาขอดูกัน นี่เซียมซีแต่ว่าข่อยขอแต่เลขธูปเดี๋ยวเขาไม่ได้เขย่าเซียมซีโดนอะดิ อีหลี อันนี้เท่าที่เคยสัมผัสมาเลย เท่าที่เคยสัมผัสมาเลยเด้ ทุกท่านเดี๋ยว แจกขนมให้ปูกัน เท่าที่เคยสัมผัสเลยผมไม่ได้เขย่าเซียมซีนานแล้วเด้นานแล้วนะ แต่ว่า ก็เขย่าเป็นบางศาลเป็นบางพื้นที่ เนาะ เดี๋ยวผมจะเดินทางไปหลายๆสถานที่นะ ไปทั้งวัดกู้ด้วย วัดกู้พระนางเรือล่ม นะครับ วัดกู้พระนางเรือล่มแล้วก็ ว่าจะไปที่จังหวัดเลยด้วย นะครับ ไปซื้อขนมไม้ปูหลายอย่างกันตอนนี้ไหม เพิ่นได้กินเฮาก็ได้กินนะครับท่านผู้ชม ของอยากของกินเนาะ นี่ขนม ปูเอ้ยเอาขนมมาฝากปูเด้อ บรรยากาศสบายๆนะครับช่วงนี้เพราะว่า ต้องระวังในเรื่องช่วงนี้ฝนมันตก นะครับฝนตกฝนหันฝนนี่แน่ นี่แหละเอ็มร้อย ขวดนี่แหละ เปิดยากแท้ มือข่อยมันมืน นะ ผมเก็บขยะให้เรียบร้อยแล้วก่อน บอกกล่าวปู่เด้อทุกท่าน บอกกล่าวปู่พระโลดขอโชคขอลาภเพิ่นแต่ละหม่องแต่ละบ่อนนี่บอกกล่าวพระโลด เฮาก็ตั้งใจมาขอกัน นะครับ มาครับทุกท่าน มาบอกกล่าวนะครับ กับปู่ฤาษี ตาไฟไปพร้อมๆกันเด้อขอโชคขอลาภเพิ่นโลดของงวดประจำวันที่ใดล่ะ16เนาะ16กรกฎาคมนี้พ.ศ. 2568นี่เด้อ ขอให้หมู่เจ้าโชคดีไปน้ำกันครับผมขอปู่ฤาษีตาไฟไปน้ำกันครับผมเด้ออ่ะ สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ท่านผู้ชม หลอดลอย หลอดสีชมพูเนี่ยต่อหน้าผมเนี่ย เอามันคือลอยได้ จริงนะเนี่ยท่านผู้ชม นี่ยังวะ ของเว้นแสกๆกันนี่ อ่ะสาธุสาธุสาธุเด้อปู่ฤาษีตาไฟ ลูกหลานน้องมามคนเดิมนะปู่เด้อเดี๋ยวมาหาปู่แล้ว บ่ได้มาหาปู่โดน มื้อนี้ลูกหลานมาขอโชคขอลาภปู่โดยตรงเลยปู่เด้อ มาขอโชคขอลาภหัวของงวดประจำวันที่16กรกฎาคมนี้พ.ศ. 2568นี่เด้อปู่เด้อ จัดให้ลูกหลานปู่สุขูสุคนให้เพิ่นได้โชคได้ลาภให้เพิ่นได้ปลดหนี้ปลดสินกัน ให้เพิ่นได้ ถือ3ตัวตรงๆโหลดปู่หรือถือรางวัลที่1ไปโหลด บ่สมพอได้ไก่เพิ่นได้บ่นะปู่เนาะให้เพิ่นได้ปลดหนี้ปลดสินกันได้ มีเงินใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะปู่นะเด้อเด้อ งวดนี้ก็เอาปังๆดอกปู่ ไก่เพิ่นได้โชคได้ลาภกันเพิ่นได้มาหาปู่ฮอดหม่องฮอดบ่นะปู่เด้อ ลูกหลานก็คือสิมาขอเลขธูปเลขเซียมซีพ่อแต่มื้อนี้ลูกหลานอยากส่อง ไอ้ เลข M5 M100 ปู่แหม ก็ให้จัด3ตัวตรงๆนะปู่เด้อสาธุปู่เอ้ย ปึ๊บ คันนิ้วมือ เฮ้อ ดังแปลกมาหนึ่ง หูกันนะ ท่านผู้ชม มาครับ เดี๋ยวจะได้ ไอ้นี่จุดเด็กทูบซะก่อนนี่ที่คอยจับมานี่ จุดแล้วปู่เอ้ย ร้านจุดแล้วเด้อจุดร้านที่ว่างใส่ขนมปัง ไก่ปังปังเด้อปู่เด้อ อ่ะ เรียบร้อยครับทุกท่านนะให้ปู่เพิ่นได้ อันนี้ซะก่อนมา มื้อนี้ก็เฮาก็สิมาเขย่าเซียมซีเพราะว่าบ่ได้เขย่าโดนแล้วก่อนสิว่าเนาะ มีหยังบ่ล่ะบ่มีหยังเนาะ ต้องทางนี้ดีกว่า ปู่เอ้ยลูกหลานที่เขย่าเซียมซีเด้อปู่เด้อ ปู่ว่ามักตัวใดตัวใดมันตรงกับกองฉลากก็ให้เขาเด้อปู่เด้อหยิบออกมาโลดเด้อปู่เด้อสาธุ ไม้แรกหล่นลงมาแล้วเด้อ ได้มาหมายเลข8ครับ หมายเลข8นะ โอเค มาที่2นะปู่เด้อ หมายที่2ครับผม ได้มาหมายเลข1ครับ8 1อันที่3นะปู่เด้อ ครั้งที่3ครับผมหล่นลงมาแล้วครับ ได้มาหมายเลข4ครับ8 1 4หรือ8 7 4เพราะว่า1กับ7เป็นพี่น้องกันนะครับโอเคตามนั้นโรงเรียนมาวินโอเคนะ ตามนั้นแหละเขาต้องเก็บของซะก่อนอันดับแรก มาท่านผู้ชมครับก็ เดี๋ยวเอากล้องเนาะ มาดูเลขฝาตรงนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปดูข้างหลังปู่ นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับให้ที่ให้ชมผมว่า มันน่าสิมีว่าฝนมันตกใส่หลายมือแล้วมันกับ มันแบบมันสิมีแมงมุมมาเห็นจากใหญ่เลยท่านผู้ชม นะครับไปโอเคตามนั้นครับ นี่ครับผมปู่ฤาษีตาไฟครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดู ตรงนี้ก่อนเด้อ เลขไอ้ฝาเอ็มร้อย ก้อนสิว่า ตัวนี้หา80เนาะข้างหลังมันเนาะ ฝา M100 จะมีอะไรนะ Y25 แล้วก็อะไรเนี่ย159เหรอ159นะครับ159อย่าลืมนะ9กับ6เป็นพี่น้องกัน1กับอะไรเป็นพี่น้องกันก็ว่ากันไป อันนี้แล้วแต่หมู่เจ้าที่เบิ้งเด้อ159นี่ ใช่ไหม159ครับผม นะครับเอาเดี๋ยวผมจะให้ดูตรงนี้ต่อ ที่บอกว่าเห็นเป็นเลขตรงเนี้ย นี่คอยเอาถั่วนี้ออก นี่นะผู้ชม นะครับ ประมาณนี้หรือเปล่า นะครับ ใครดูออกนะตรงจุดตรงนี้นะ ขยายเบิ้งแคปเบิ้งเอาได้เมด ผู้ใดเบิ้งออกผู้ใดเบิ้งเป็น นะครับ ผู้ใดเบิ้งออกผู้ใดเบิ้งเป็นป้าถูกเนี่ย ถูก เพิ่นหลายคัก เดี๋ยวเลขทูบเข้ามาดูนะท่านผู้ชม เลขทูบอะ คล้ายๆดูเป็นเหมือนคล้ายๆเป็นศูนย์เนาะถ้าไม่ศูนย์ก็6 0 8 9 0 0 9หรือ689 609หรือเปล่า นะครับ ไป นะครับเดี๋ยวค่อยมาดูเลขทูบกันนะครับไปเดี๋ยวผมกับผ้ายางออกไปเลย ใส่เกือบซะก่อน ค่อยเหยียบอย่างเมื่อหันนี่ นู่นเอารถคันนู้นมานะครับ โอ้โห เหยียบก็ยังแม่ง เหยียบก็ยังหมดไฟแหม ตอดคอยบันนึงแหม นู่นเอารถคันนี้มา ครับ ทะเบียนอะไร นี่เลย ขอให้โชคดีครับ ไปเดี๋ยวเรามาเบิ่งกัน นะครับกับ เลขทูบเนาะไปเบิ่งข้างหลังเบิ่งกันนะ ว่ามีอย่างว่าข่อยว่าบ่น่าสิมีดอกมั้ง เพราะว่าผมก็ไม่ได้มาหลายต่อหลายครั้งแล้ว นี่แต่ว่าผมว่าดูผมดูแปลกๆตานะนี่มันเป็นแปลน มันเป็นแปลนยังไงไม่รู้ นะครับทุกท่าน มีอะไรไหม ฮะ มีอะไรไหมหุย ท่านผู้ชมท่านผู้ชมท่านผู้ชมนี่ครับมีครับมีครับ เลขจากใหญ่มีครับท่านผู้ชมนะ โอ้เดี๋ยวข่อยก็เจ็บตีนแท้ ข่อยเหยียบอีหยังก็บ้างหันนี่ เดี๋ยวหมดตอดข่อยแน่นอนเลยนี่ โอ้ นี่ครับท่านผู้ชม ใครดูออกครับ ถ้าเบิ่งไกลๆมันก็เป็นเก้าอะ659บ่639บ่ เหมือนคล้ายๆเป็น659 639แต่ถ้าดูใกล้ๆมันเป็น638หรือ658เหรอ เดี๋ยว หุยทุกท่านขนลุกกันเนี่ย มันแสดงว่าอ๋อมันเป็นเส้นสายตรงนี้ นี่ นี่ยาวๆมาอยู่เนี่ย นะครับ ตรงนี้เลยทุกท่าน ปังแน่นอนครับผมทุกท่านนะปังแน่นอนครับ มีอีกไหมเนี่ย ผมก็ลืมสังเกตผมไปสังเกตตรงนั้น ท่านผู้ชมนี่อันนี้คือดูระยะไกลนะ มันเป็นเหมือน6 6 658 659อะไรเงี้ย638 639นี่เลย นะครับ ขอให้โชคดีครับทุกท่านนะ เฮงๆรวยๆครับผม นะครับปังแน่ๆครับผม นะครับ โอ้สุดยอดท่านผู้ชม นะครับขอให้โชคดี กันทุกคนเลยนะครับผมนะ กันทุกท่านเลยนะครับขอให้โชคดี นะครับ เอ้า เฮ้ย ทุกท่าน มันหลุดลงแล้ว เอามันหลุดลงทุกท่านมันหลุดลง ว่ามันออกบ่ว่ามันสิเป็นต้นนี้ออกบ่นี่ หูเห็นแบบนี้ แตก3ตัวตรงๆแน่นอน ว้าว ขนลุกอยู่แล้วเนี่ย เบิ่งเอาเด้อขอจะพาซองเบิ่งมาหันตะละหมองตะละบอลนี่ แล้วถ้าดวงไผดวงมันเด้อทุกท่านเด้อ ดวงใครดวงมันนะครับ ขอให้โชคดีกันสุขุทุกคน ดวงไผดวงมัน นะครับ มา ขอให้พาไปเบิ่งเลขธูปแล้วก็ดิเมียบ้านตัวเนาะ ลมมาแรงเนี่ยโอ้ข่อยเหยียบอีหยังเขาก็เก็บแถวมาที่นี่ แดงเลยมาที่นี่ ข่อยว่าข่อยเหยียบมดหรือเปล่า มดไฟแหมมันเป็นมดคือจังกัดคือจังแบบ คือจังแม่งตดแหม แบบนั้นแหม เก็บ เอา เลขธูปได้มาแล้วทุกท่าน โอ้โหแม่งอะไรวะเนี่ย กัดเก็บแท้ ทุกท่านนี่นะ ทุกท่าน5665มาแล้ว อย่าบอกว่าตรงกับเลขไอ เลขอะไรนะไอเลขไอฝา M100 อ่ะ159อ่ะ อย่าบอกด้วยเลขเลี่ยงนี่ 56เดี๋ยวเบิ่งกันว่า56หยัง นะครับต้องดูไปเรื่อยครับผมแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้โชคดีกันทุกท่านทุกคู่ทุกคนเลย นะครับ อย่าบอกด้วยว่าเป็นซี แมนบอ ใช่ไหม เดี๋ยวดูใกล้ดูใกล้ก่อน เดี๋ยว จะบอกได้ว่าเป็นซีนี่ อยู่ใส่ละ654หรือเปล่า ฮะ ดูก่อนนะ654ไหมทุกท่าน เดี๋ยวดูดีดูดี เดี๋ยวให้แม่หมดก่อนให้แม่หมดก่อนนะ ให้แม่หมดก่อน เดี๋ยวบอกเดี๋ยวแตนมันบินมาตำข่อยหรือเปล่าเนี่ย ข่อยคือเจนเป็นคือจังโดนแตนตอดแต่เนี่ย654ว่ามูเจ้าว่า เดี๋ยวดูก่อนดูก่อนให้ไหม้หมดก่อนอย่าลืมนะ6กับ9ตนเป็นพี่น้องกัน นะครับ6 5 4ครับผมท่านผู้ชม นะครับ ขอให้โชคดีเลย นะ เฮ้ย มีจะดีวะ โอ้ตกใจหมดขนมปังมันโลนขางเฮ้ยเนาะ ตกใจหมดตกใจหมดทุกท่าน654ครับผมนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือ694ครับ ขอให้โชคดีกันสุขุทุกคนนะครับกับเลขธูปปู่ฤาษีตาไฟครับผมนะครับ นี่ครับผม ปู่ฤาษีตาไฟนะครับขอให้โชคดีกันทุกคนทุกคนเด้อนะครับ โอเคนะครับทุกท่านนะ วันนี้หนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อน นี่ จะเบิ้งหลอด จะเบิ้งหลอด หรือว่าเป็นยักษ์ใหญ่หรือเปล่าโอ้ก็เลยตกใจหมด นะครับทุกท่านนะอ่ะโอเคครับวันนี้หนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับกันคลิปหน้าเด้อว่าจะไปสถานที่แห่งไหนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมโชคดีครับเฮงเฮงรวยครับผมสวัสดีครับ